แดนแพตตี้เฉลยแล้วได้ลูกแฝดจริงหรือไม่ว่าที่คุณแม่โอดแพ้ท้องหนัก นับถอยหลังจะได้เป็นคุณพ่อคุณแม่มือใหม่ปีมังกรทองแล้วล่ะค่ะสำหรับคู่รักแดนวรเวทและแพตตี้อังสุมาลินส่วนที่หลายคนลุ้นหนักว่าจะเป็นฝาแฝดหรือเปล่าและจะเป็นเพศชายหรือว่าหญิงนั้นล่าสุดแดนแพตตี้ได้ประกาศข่าวดีอีกครั้งผ่านช่อง YouTube แดนแพตตี้สรุปแพตตี้มี baby กี่คนซึ่งคุณหมอก็ได้มีการอัลตราซาวด์เรียบร้อยแล้วพบว่าได้ลูกแฝดจริงๆสมใจอยากคุณพ่อแล้วตอนนี้อัตราการเต้นของหัวใจเด็กทั้งคู่ปกติแข็งแรงอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเริ่มมีอวัยวะแล้วขนาดตัวประมาณ สิบเจ็ด มิล ไม่น่ามีอะไรต้องห่วงเพราะว่าไม่มีเลือดออกที่ไหนแล้วแนะนำให้คุณแม่เริ่มออกกำลังกายได้เบาๆด้านสาวแพตตี้บอกว่าช่วงนี้เริ่มแพ้ท้องแล้วกินอะไรไม่ค่อยได้กินนิดๆหน่อยๆก็จะอ้วกกลืนไม่ลงบวกกับฮอร์โมนอารมณ์เปลี่ยนมีอาการนอยร้องไห้บ้าง